เครื่องสำอาง Art Toy
Skull Panda อุ้ยความสีม่วงเนี่ยน่ารักอ่ะเพราะว่าสีมันแบบถามจริงสีเนี่ยเขาทำมาให้ใครใช้ <laughs> มันชัดมากเลยอะ
จูจ้วบ
Yeah. You could call me filthy. 어 멀리에서 왔지. 좋아할 줄 몰라서 난 지금 so me so me and so many times yeah. 다 Malibu and now back in L A soon. Yeah.
สวัสดีทุกคน จะตื่นเต้นอีกแล้ว ฉันมีของที่ F ไปมาแล้วทุกคนจะต้องตื่นเต้นมากแน่นอนเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกัน
พี่ครับพัสดุจวบมาส่งแล้ว เครื่องสำอาง Art Toy
อ๋อ
มาสิมาแกะดีกว่า นี่
เรามีกี่กล่องเนี่ย
เจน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 
เครื่องสำอาง Art Toy ที่เราไป pre-order มานะคะ แล้วก็มันเป็นแบรนด์น่าจะจากจีนมั้ง แล้วก็มันจะมีสองเครื่องสำอางนะคะ ก็คือลิปสติกกับ blush on แก้ม ซึ่งเราอะทันลิปสติกทุกสีเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะด้วยกันนะคะ แต่ว่า blush on เนี่ยเราทันแค่สีเดียวอะแต่ at least ก็ยังได้ดีกว่าไม่ได้เนาะ ตรงนี้มันดูมืดจังเลยฉันเปิดไฟดีกว่า เอ้ยอยากให้ดูมีแสงหน่อย เอ้ยโอเค แกะเลยดีกว่า อุ้ยน่ารัก <laughs> เห็นข้างบนก็ตื่นเต้นแล้วอะน่ารัก อุ้ยอันนี้เป็นเห็นแค่อุ้ยดูดิเขา collab กับ Pop Mart นะคะทุกคน นี่นี่ชาน้องคนนี้ชื่ออะไรนะเซตเทอร์ลอลี่แล้วอันนี้คือกล่องคนน่ารักมากเลยทุกคน มันจะเป็นกล่องที่แบบ pop up ได้ด้วย เห็นปะเขา die cut มาคุณน่ารักมาก แล้วเขาแถมอะไรมา What is this? This is ของแถมนะคะ นี่คือแบรนด์ Into You Into You เฮ้ยเขาแถมอะไรมา เดี๋ยวเราค่อยอ่านแล้วกันนะ เราแงะออกมาให้หมดก่อนเลยเพื่อดูว่าแบบเรามีอะไรอยู่ในนี้บ้าง โอเค แกะอีกกล่อง ชิปเข้าไหมเขาถึงแยกกล่องมานะโอ้เต็มเลย มันคืออะไรอะของแถมเต็มเลยอะอ๋อนี่ Eye and Lips Makeup Remover เป็นแผ่นเช็ดนะคะ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งอันนี้คืออะไรอะ Makeup Remover เฉยๆ อ๋อ เป็นแบบสกินผิวกับ Eye and Lips นะคะ ตากับปากวิเดียแถมมาเลยเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยวิดูของทุกคนดูความลิปสติกที่เรา F มาทันนี่น่ารักปะอันนี้คือ brush on น่ารัก นี่ brush on นี่คือ Saturary นะคะ ได้มาละ ที่เหลือจะเป็นลิปสติกนะคะ ซึ่งลิปรอบนี้เขามีทั้งหมด รู้สึกจะมี หก สี และดิฉันก็ F มาครบหมดเลยจ้า ดูกันทีละตัวเลยนะคะ อันหนึ่งสองสาม Skull Panda โอ้ยกล่อง pop up ได้ด้วย เดี๋ยวค่อยแกะมาทีเดียวนะ หมุนซูมเข้าไปอีกนี่ Cry Baby น่ารัก ลาบูบู โอ้ยจำไม่ได้แล้วตัวไหนสีอะไรบ้างอะก็เลย F มาทุกอันเลย F มาทุกสี คนนี้น้องลิลิโอสน่ารัก แล้วก็มี Dimoo ลูกน่ารักมากเลย แล้วแบบความน่ารักคือการที่ฉัน F ทันหกตัวเนี่ยมันไม่ได้อยากจะทาปากแต่อยากเก็บน้อง น่ารักมาก ไม่แกะแล้วได้ปะคือเก็บทั้งกล่องอย่างนี้เลยได้ปะ ทุกคนดู น่ารักเป็นการ collab ที่ถูกใจ เสียดายมาก blush on นะจริงๆเขามีอีกสองคนนะเขาจะมี Dimoo กับคลายเบบี้แต่เราทันแค่น้องเซตเทอร์รอลี่นะคะ แต่สี่คนนี้ก็น่ารักใช้ได้เลย และซิริของแถมที่ดิฉันได้นะคะ <laughs> เยอะมากแผ่นล้างเครื่องสำอาง ฉันจะมีกระจกไว้ส่องนะเฮ้ย ไม่กล้าซูมปากเลย ปากเราแห้งอ่ะ เอาล่ะ ลิปมันจะเก่งไม่เก่งเนี่ยนะ ก็ต้องดูว่าคนปากแห้งอย่างเงี้ย จะไปไหวหรือเปล่า ลองอะไรก่อนดี brush on นะ ลอง brush on ก่อนดีกว่านะคะ ความน่ารักที่บอกว่ากล่องมัน pop up ได้คือยังไงรู้ไหมนี่เลย แกะพร้อมกันนะหนึ่งสองสามจืด ฉันไม่ใช่ beauty blogger ฉันแค่เป็นคนรัก Art Toy ที่แต่งหน้าทุกวัน โอเค ไม่เป็นไรเลยชึบปึ๊บอุ้ย น่ารัก โอ้มันเป็นแบบ layer สกรีนสองชั้นนะทุกคนเห็นปะโอ้ยมันมีแบบความ ทรี ดี อยู่ในนั้นนะกระปุกมันกระปุกกระปิกกระปุกกระปิกมากเลยอะ ขนาดเท่าแบบฝ่ามืออุ้งมือน้อยๆ แล้วที่บอกว่ากล่องมัน pop up ได้คือสมมติว่าเราจะเก็บกล่องใช่ปะเนี่ยเราจะอย่างนี้ได้ เราก็แบบเอาไปตั้งอะดูดิน่ารักปะ เนี่ยเราไปตั้งแบบเรียงรายอะเธอนึกความเรียงรายน้องออกไหมถ้าน้องเรียงรายแล้วน้องจะน่ารักเวอร์เวอร์เลยนะดูดิอือหืออือหือโอ้ยน่ารักใครจะไปทิ้งกล่องลงอะวางเก็บ ทีนี้เรามาดู brush on กันดีกว่า อันนี้ปัดแก้มนะคะ เปิดมา อุ้ย ดูพับดิ พับกับสกรีนรูปน้องด้วยอะพับจิ๋ว แล้วตรงนี้ก็เป็นกระจกนะคะ ดึงลอกออกได้แต่เรายังไม่ดึงนะคะ โอเคเป็นพับจิ๋วอย่างนี้ นี่ นิ้วนางนะอย่าเพิ่งตกใจที่นิ้วนางโอ้ยดูนี่น่ารักมาก อ่ะ เรามาดูสีกันดีกว่า เปิดมาปึ๊บ ข้างในก็ประมาณนี้นะคะ เราก็ ว้าวโอ้ยไม่มีในสกรีนน้องแล้วเนาะ ตอนแรกนึกว่าจะมีหน้าน้องอีกทีข้างใน แล้วใช้ทุกวันก็กดหน้าน้องทุกวันอะไรอย่างงี้ นี่ เป็นฟองน้ำเขียนว่า Into you แบบนี้นะคะ แดดวันนี้ก็คือส่งให้ฉันเป็น beauty blogger มากเธอ แดดเย็นสวยๆฉ่ำๆอย่างนี้ เครื่องสำอางพ็อปมาก มา เรามาลองสีกันดีกว่า ไม่กล้าใช้พับน้องแล้วเราใช้นิ้วแทนได้ปะใช้นิ้วแทนแล้วกันไม่กล้าใช้พับได้ปะเออเราขอเก็บพับไว้ตรงนั้นก่อน ขอใช้นิ้วกด อืมสี คือสีที่เราได้มาจะเป็นสีแบบน้ำตาลชมพูกะปิ นี่อุ้ยสีสวยมา กสีมันแบบคุณหนูผู้ดีสุขภาพดีดื่มน้ำวันละสิบลิตรเนี่ยดูดิยิ่งออกแดดนี่คือดูแบบธรรมชาติมากอะดูดูยากแน่เลยของจริงคือแต่งธรรมชาติของจริงแล้วสีกำลังดีมากอะเนี่ยทุกคนดูดิเห็นป่ะตรงอุ้งมือคือสวยเนาะกำลังดีมากเวอร์เดี๋ยวเราปรับบนแก้มเราให้ดูนิ้วเกลี่ยนะนี่นะเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม สีน่ารัก น่ารัก ฉันไม่เคยมี feeling อย่างนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยคือฉันเริ่มเข้าใจแล้วการที่เรารีวิวเครื่องสำอางความสวยความงามมันคือแบบ <gasps> สวยอะ ชอบเธอยิ่งใช้พัฟด้วยนะเราจะเก็บพัฟนี้เราจะไปซื้อพัฟถูกๆ พัฟในแอปส้มอะไรเงี้ยเฮ้ยเราว่าสีนี้โอเคมากเลยหลายคนไม่ค่อยกดน้องนะเพราะว่าน้องเป็นแบบขึ้นชื่อว่าสีตุ่นกะปิอะไรของเขาอะแต่สีอื่นก็น่าลองแต่นี่คือสีนี้ฉัน happy ละและอย่างหน้าตาน้องก็แซทเทอร์รอรี่คือน่ารักอะเอาไว้แบบไปสวยๆหน้าร้าน Pop Mart อะไรเงี้ยอยู่สะพานเหล็กสำเพ็งก็อย่างเงี้ยให้รู้เลยว่าแบบเออติ่ง Art Toy อย่างงี้ อีกข้างหนึ่งทุกคนเห็นความต่างไหมเห็นไหมของจริงอะน่ารักมากเลยนะเราไม่รู้ออกกล้องแล้วเป็นยังไงบ้าง สุดๆเลยเอออยากแก้มชมพูแม้จะให้ดูว่าคุณผู้ชายก็ใช้ได้เฮ้ยน่ารักอันเนี้ยแต่ปากยังซีดอยู่นะเพราะยังไม่ได้ทาลิปเฮ้ยออกกล้องเราดูดีดูดิโอ้ยแล้วออกแดดโอ้ยดูสิวก็ขึ้นแต่ช่างมันโอ้ยน่ารักน่ารักที่สุดเลยโอ้ยน่ารักชาร์ปลองมาไหนมาดูนี่ยืนน่ะโอ้ยใกล้เกินเออเออตรงนี้เลยจะขอตรงนี้นะจะขอตรงนี้นะ
อืม
นี่นะชาร์ป
กลิ่นหอมจัง
เฮ้ยดูไม่ออก
ดูไม่ออก
ของชาร์ปดูไม่ออกในกล้องดูไม่ออกแต่ของจริงดูออกเฮ้ยก็น่ารัก เฮ้ยน่ารักชาร์ปดูแต่ถ้าดูเทียบสองแก้มนี่เธอโหหน้ามาให้คุณดูดู
เฮ้ยของซอฟดูดีนะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เออ
น่ารักปะ
น่ารัก
ได้เสร็จแล้วข้างเดียว <laughs> ทาให้ข้างเดียวเฮ้ยมันดูธรรมชาติมากเลยอ่ะจริงมา
จริงเหรอ
เออเราต้องสู้กับแดดนิดนึงนะพยายามจะเสนอหน้ากระแดดมากขึ้นเรื่อยๆ คือน่ารักมากจริงๆนะคะนี่คือ brush on นะคะเบอร์ป๊อปสามศูนย์สาม น่ารักอุ้ยแล้วพับก็นิ่มมากเลยอะเราซื้อมาแต่ละอันไม่ไม่แพงนะอันนี้ประมาณสามร้อยกว่าบาทสามร้อยนิดๆแล้วแบบ import มานะคะส่วนลิปสติกเนี่ยได้มาประมาณสองร้อย สามร้อยประมาณบวกลบสามร้อยบาทบวกลบนะคะทีนี้เรามาดูลิปสติกดีกว่ามีตั้งหลายสีเอาสีไหนก่อนเรา random character ไหมเอา character ไหนก่อนดีอะ เราขอ Saturally ก่อนละกันจะได้เชื่อมกับ brush on เมื่อกี้นี้อุ้ยสีน่ารักนะว่าพูดเป็นเล่นของจริงมันดูดีมากเลยนะมันดูแบบก่ำอะก่ำดีอะมาลิปสติก Saturally แล้วกล่องนี้มันก็ pop up ได้เหมือนกันจากรอยบลูนั่นนะฮะ อุ้ยกล่องมันเนอะ damage นิดนึงไม่เป็นไร <gasps> น่ารักมากเอออ่ะมันออกมาด้วยกันอีกแล้วอะไม่เป็นไรเลยทุกคนดูนะหนึ่งสองสามเจนเจนเจนอุ้ย มันมีที่วางลิปสติกให้ด้วย ซูม ซูมอีก ซูมหยุดหยุดซูมอีก อุ้ยดูนี่ มีที่วางลิปสติกน้องซาจูโรลี่เป็นตัวตัวเลย ตัวตัวเลย น่ารักมาก ไป Pop Mart ก็ไม่มีขายนะทำอย่างเงี้ยว่ามันเล่น แล้วมันถอดออกได้ทุกคนสวมเป็นแหวนกัน <laughs> แล้วก็แบบวางบนโต๊ะแต่งหน้าเราใช่ไหมน้องก็จะมี station ของตัวเอง เราก็แบบวางเปาะอย่างนี้ได้ อุ้ยน่ารักประเด็นคือเขาไม่ได้แถมแค่วงแหวนนะ เพราะว่าตัวลิปสติกเองเนี่ย มีสกรีนน้องด้วยน่ารัก I am a little bit into you เลิศมาก เขา collab ได้ถูกโจทย์มากถูก timing มาก ส่วนตัวเนื้อลิปเป็นยังไงเรามาดูกันนะฮะ การเปิดเป็นแบบอ๋อบิด อ๋อ น้องเป็นจุ่มเหรอ มาปึ๊บอึดมาแล้ว นี่เนื้อของน้องประมาณนี้เลยวิวิสีน่ารักมากเลยอะสีคือดีมากเด้งมากบอกเลยเอาละนะทาปากนะคะสีนี้หนึ่งสองสาม มันสาวหวานเฮ้ยมันเข้ากับแก้มเขานะทาหนานิดนึงอะอืมเนื้อมันแบบซาตินซาตินนะหูสีเด้งมาก สีคือชัดมาก เนื้อมีความ matte นะคะ จะไม่ใช่สายแบบ glossy แวววาวอะไรเลยนะคะ ดูออกแดดอุ้ยออกแดดอะสวยนะ อยู่ในแดดโอเค อืม ใช้ได้ นี่คือลิปที่หนึ่งนะคะ เบอร์หกศูนย์ห้า จริงๆไม่ต้องบอกเบอร์แล้วมั้งเพราะทุกคนน่าจะเรียกน้องด้วยตัว character แล้วว่าว่าแบบสี Saturally หรือสีใครนะคะ อันนี้คือเด้งมากค่ะ นี่คือคนที่หนึ่งเม้มก่อน หุยติดนะ ติดมากเลยอะ มันไม่ค่อยหลุดเลยอะทุกคนอาจจะเป็นสเต็ปออกมานิดนึงค่ะ ออกมานิดนึง โอเค <coughs> สีที่หนึ่งผ่านไป ต่อมาสีที่สองเอาใครดีอะ เรามาลองลาบูบูกันดีกว่านะคะ สีนี้คือเราจำไม่ได้แล้วนะว่าใครเฉดไหนอะอันนี้คือเราก็ random เปิดเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เรียงเฉดเรียงเบอร์ หรือจะให้เราเรียงเฉดเรียงเบอร์ล่ะ เออทำไมเราไม่ดูข้างกล่องอะทันไหมทันแหละทีนี้หกศูนย์หกเมื่อกี้หกศูนย์ห้าเรากระโดดไปแกะหกศูนย์ห้าเลยก็หกศูนย์หกโอเค เราเริ่มกันที่ลาบูบูหกศูนย์หนึ่งอ่าเบอร์หนึ่งที่เริ่มอันที่สองงงนี่งงงงแน่นอนเฮ้ยเปิดมานะคะ ด้านในน่ารักเชนเชนเราก็จะพบกับอุ๊ย อุ๊ย มาแล้วอุ๊ยสีโทนส้มโทนอิฐแน่เลย ฉัน love มากหมดนี้ลาบูบู มีแท่นวางให้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยปฏิเสธอย่างไรนี้ เดี๋ยวเรามาทาลิปกันดีกว่า มีสกินน้องลาบูบูด้วย เปิดนะคะ มันเป็นสี โอ้ยมันจะส้มๆ อุ้ยน่ารักตุ่นอิฐส้มนะคะ undertone เหลืองเนี่ยต้องชอบมากๆแน่นอนอุ้ยชอบอ่ะอุ้ยชอบสีนี้มากเลยเราขอทาเราเชื่อว่าสีนี้จะเข้ากับหน้าเรามาก เฮ้ยสวยอะ เฮ้ยพอเข้าปากมันจะฉ่ำของจริงมันดูดี คือตอนนี้พออยู่ในกล้องแล้วเราอยู่หลบหลังแดดมันจะสีแปลกๆนิดนึงอะต้องอย่างนี้ ไม่ชอบอ่ะ สีมันก่ำมันลูกคุณหนูลูกผู้ดีดูโตเข้ามาอีกนิดนึง มีความเซียวซ่าแบบความเป็นลาบูบูเลย เฮ้ยน่ารักมากอ่ะ จริง แต่เนื้อเขาซาตินเนอะถ้าคนที่ปากแห้งเราไม่แน่ใจคือด้วยความว่าเราไม่ได้ทาทั้งวันเราเลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าปากแห้งจริงๆมันจะ work ไม่ work ยังไงบ้างแต่เราชอบสีเนี้ย ชอบ ของจริงดีมาก แสงมันเวียนเพี้ยนกันนิดนึงกันในกล้อง ดีอืมไหนลองสิ ไหนๆเขาก็แถมมาแล้ว ไหน Makeup Remover แผ่นใหญ่มากแผ่นใหญ่มากเธอ อืม ออกเต็มเลย โอเค ออกแล้ว อ๋อ เนื้อลิปสติกอันเนี้ยเขาตั้งชื่อว่าเป็นแบบ Airy Lip Matte มันมีความเบาๆ ซึ่งเบาจริงไม่ได้รู้สึกตึ๊บเลยแต่สีชัดมากนะคะทุกคน หกศูนย์หนึ่ง ชื่อสี Intoni แปลว่าอะไรอะต่อมาเบอร์ที่สองนะคะ หกศูนย์สอง เป็นน้อง Dimoo เฮ้ยเราอยากดู Dimoo Dimoo น่ารักอุ้ยเปิดมาก็ชมพูแววๆน่ารักเลย น่าจะต้องน่ารักน่าดูเลยคนนี้ หนึ่งสองสาม เจนเจนโอ้ยน่ารัก ตอบโจทย์ตอบใจกับสายหวานนะคะ ตัวมันจะอมม่วงๆนิดนึงโอ้แล้วเราชอบตัวด้ามเนอะที่มันจะมีความแบบ gradient ด้วยเห็นปะน่ารักค่ะเอาล่ะเราลองนะหนึ่งสองสาม ชมพูติดม่วงแน่นอนโอ้ตุ่นม่วงอุ้ยน่ารักอะสีเขาแบบมีความตุ่นหมดเลยอะมัน drop shade มานิดนึงแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันดู ไม่วัยรุ่น puppy love จนเกินไป <laughs> ใช้คำว่าอะไรดีอะเออมันน่ารักค่ะแต่มันอมม่วงนะคนนี้ขอลองปากหน่อยนะ อุ้ยก็สวยนะเฮ้ยน่ารักอะสีนี้ก็จะติดม่วงๆหน่อยนะคะดูสิเฮ้ยสวยชอบเหมือนกันนะชอบไหมคะ Dimoo Dimoo เฮ้ย Dimoo สวยนะเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเทียบกันทุกอันเออดูกลางวันกลางคืนได้มันดูหรูอยู่ใช่สีมันไม่แบบพับแต่ปากรู้สึกเบามากนะแต่สีชัดมากไม่ชอบอ่ะเบอร์ที่สามจ้าหกศูนย์สาม Cry Baby อันนี้หมดเร็วที่สุดเลยคือคนไทย pre-order กันไวมากนะคะดีใจแทนศิลปิน Cry Baby สีอะไรอ้าฉีกกล้องขาด อุ้ยน่ารักน่าดูเลยอ่ะสีมันชมพูอ่อนๆนะเอาล่ะหนึ่งสองสามเจนเจนเจนอุ้ยติดพีชเลยอุ้ยน่ารักเข้าใจเลยทำไมหมดเร็วอ่ะ Cry Baby น่ารักมากอุ้ยมันเจียว แล้วก็คือตัวสีลิปอันนี้เราว่าสีมันดูเฮ้ยได้ใจมากเลยมันจะไม่เหมือนลาบูบูนะลาบูบูมันจะอ่อนๆกว่านะมันจะแบบน้ำตาลเข้มไม่แน่นะอันนี้จะติดพีชกว่าหรือเปล่าดูสิมาลองดู Cry Baby กัน อุ้ยสีมันดูเข้มนะยังไงอะ โอ้น้ำตาลนี่เหมาะกับการเป็น base กลบปากมากบอกเลยสีนี้ต้องมีทาสีเดียวจะดูแบบซีดๆหน่อยแต่จริงๆสีนี้คือเลิศมากนะเอาไว้แบบไป blend กับสีอื่นแล้วแล้วปากเธอจะแซ่บเดี๋ยวฉันทำให้ดูอุ้ยสีนี้คือหายากนะทาให้ดูแล้วกันหนึ่งสองสาม อุ้ยกลบปากแน่นเวอร์อืมสีปากหายไปเลยเฮ้ยมันเลิศ คือดูดิเกลี่ย base ปากให้เข้ากันแล้วอะเฮ้ยแต่สีนี้คือคือเลิศจริงเนี่ยซอฟมักจะใช้สีนี้เป็น base นะเดี๋ยวไว้ทำตอนท้ายให้ดูแล้วแบบไว้ blend สองสีอะถ้าจะทาสีเนี้ยเราว่าเหมาะกับ look แบบน้ำตาลนูดที่ต้องแบบเปลี่ยนเป็นน้ำตาลให้หมดแล้วมันจะดูแบบแพงอะ look หรูๆ look คุณหนูแพงๆอะไรอย่างเงี้ย look แบบคุณหนูเรียนเมืองนอกเพิ่งจบด็อกเตอร์ปริญญาเอกอะนึกออกปะใช่ดูเป็นคนเงียบๆอย่ามาเล่นกับฉันนะฉันเงียบฉันหลอกฉันไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยเฮ้ยเท่อะชอบนะแต่จะมีความ cool นะมันไม่ใช่เป็นความความเงียบไม่กล้าคุยแต่มันดูมีออร่าของความแบบมีความ special อยู่แต่แบบไม่กล้าคุยด้วยอ่ะเออเฮ้ยแต่อันนี้น่าจะสีพีชแล้วทุกคน In Peach เบอร์หกศูนย์สี่ น้องลิลิออสมา ออส ฉันเชื่อไม่ได้ใช่ไหมน้องคงไม่ออกมาปากม่วงเนาะน้องคงไม่ใช่อ่ะอุ้ยลิลิออสก็น่ารักหนึ่งสองสามเจมจี ว้า น่ารักอ่ะเฮ้ยฉันขออนุญาตนี่เป็นเวลาที่ฉันมีความสุขฉันจะกรี๊ดกราดไม่สนใจใครทั้งนั้นละเอาละเราจะไม่เชื่อความม่วงนี้เราเชื่อว่าสีที่ออกมามันจะเปลี่ยนไปพีชนะหน้าหลังกล่องเขียน in peach นะลิลิออสนะลูกนะหนูต้องมาโทนส้มส้มส้มเฮ้ยส้มเปล่าดูดีอยู่ลองดูนะหนึ่งสองสาม อุ้ยพีชอุ้ยพีชจริงอันนี้คือลูกคุณหนูเพิ่งจบปริญญาตรีโอ้โห คุณหนูคุณนายมากคุณหนูแบบอ่อนๆปากก็มีอยู่ปากเดียวเนาะคนเราจะต้องมีลิปกี่สีกันใช่ โอ้ยนมมากอ่ะเอ๊ะแต่ขึ้นปากเราแล้วสีอ่อนมากเลยอ่ะอ่อนมากมาก อือหือสีนี้คือต้องบอกเลยว่าเหมาะกับคนแต่งหน้าอ่อนให้ดูแบบสุขภาพดีโดยบังเอิญเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบวันนี้ซอฟตาเข้มด้วยแหละวันนี้ซอฟไปเห็นแบบอายไลเนอร์คือชัดมากใช่ไหมคะ drop ไปนิดนึงกับ makeup ในของซอฟในวันนี้ว่าจะสีเฉยๆเขาอะน่ารักมากเลยอะสีเดี่ยวๆเขาอะไม่แต่เนื้อซาตินเขาทำดีนะทำได้ดีจริงๆยอมรับเลยเฮ้ยเดี๋ยวซอฟเดี๋ยวทาเทียบทุกสีให้ดูนะคะต้องปรับตาก่อนเพราะกี้สีมันเข้มไงปรับสักพักเฮ้ยรู้ว่าโอเค อยู่ที่โซนอื่นแล้วต้องไปทำให้ชัดให้ดีเห็นไหมมันก็ดูธรรมชาติเนาะมันดูบางๆอ่ะดูเหมาะแบบทาไปโรงเรียนได้อยู่อ่ะดูธรรมชาติที่สุดแล้วค่ะสีนี้เออลุคแบบแต่งเหมือนไม่แต่งเออลุคเพิ่งตื่นนอนแต่จริงๆแต่งเป็นชั่วโมงเลยนะแต่มันก็ดูยังติดชมพูมากกว่าพีชนะใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรให้อภัยด้วยความเป็น Art Toy ให้อภัยเขาได้ ต่อมาสีที่ห้าเราแกะไปแล้วเนาะก็คือของ Saturday ต่อมาคือแท่งสุดท้ายแล้วโหกำลังสนุกเลยอะเบอร์สุดท้ายเบอร์ที่หกนะคะ Skull Panda มีแต่คนจับจ้องน้องนะแล้วก็มีคนไม่กล้าสั่งน้องเยอะเหมือนกันเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูแต่ว่าเราไม่สนจ้ะเราอยากจะสะสมน้องให้ครบจึงเปิดมาแอนแดนไหนเราดูกันสิ ความสีม่วงเนี่ยน่ารักอ่ะนี่เลยสีม่วงคือเท่มากแต่ต้องพึงระวังนะเหมาะกับคนอยากสะสมจริงๆมันเป็นคำถามในใจฉันมากว่าสีเนี้ยเขาทำมาให้ใครใช้แต่ถ้าใครที่งงว่าเพราะอะไรเดี๋ยวฉันแกะให้ดูเลยแล้วเธอจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันงงอยู่เพราะว่าสีมันแบบ ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมนี่ไม่ใช่สีแปรงด้วยนะให้ทุกคนดูสีมันนะ ถามจริงมันไม่ deep แบบติดม่วง deep deep ไม่ใช่มันน้ำตาลดำเลยอะทุกคนมันจะมีโอกาสไหนที่เราจะได้ใช้สีนี้ <coughs> งานแฟนซีไม่กล้าเลย <coughs> ชัดมากเลยอะทำใจไม่ได้อะ ถามจริงจะร้องไห้ละ ปากฉันเหมือนหายไปเลยแต่ทาให้ครบก่อนไหมปากฉันจะได้ดูปกติหน่อยเนาะ <laughs> แค่เมมก็ได้เลยเหรอ คือถ้าทาละเอียดละเอียดก็จะสวยนะแต่นี้เราทาแบบโดยประมาณเราว่าอันนี้มันเหมาะกับตั้งใจออกงานอะตั้งใจเป็นลุคถ่ายแฟชั่นแฟนซีบางสิ่งอะแฟนฉันจะกล้าคุยกับฉันไหมพี่คะ
อ๋อ ถ้าเป็น Skull Panda เหรอ
<laughs> ถ้าไม่ตกใจเลยเหรอ
ก็ตกใจดิหันมาก็เอ้ย
<laughs> อุ้ยแต่ว่าเราทาสักพักเหมือนเริ่มชินกับหน้าตัวเองที่ปากเป็นสีนี้ ไม่ค่อยติดด้วยพอทาสักพักอะแต่ว่าถ้ามันหลุดมากๆตอนนี้ปากฉันเหมือนไปกินอะไรมอมแมมมามากๆเลยมันตกร่องดูดิเช็ดออกก่อนเออ เฮ้ยที่ลบเขาก็ใช้ดีเนาะ <laughs> หรือว่าจริงๆแล้วนี่คือการแบบ tie-in เฮ้ยแต่ออกสนิทเลยอะโอเคทีนี้ <coughs> นี่คือครบแล้วทั้งหกสี และนี่คือทั้งหกสีที่เรารีวิวกันแกะด้วยกันวันนี้แต่ประเด็นคือเดี๋ยวเราจะผสมสีให้ดูผสมสีเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะสวอตทุกสีให้ดูด้วยตรงท้องแขนนะคะน่ะมา เมื่อกี้เราได้สีอะไรนะ Cry Baby ป้าที่ว่าเป็นเบสอะดีหรือว่าลอง Cry Baby ผสมกับ Skull Panda เท่นะลองเลยค่ะหนึ่งสองสาม หืมกบมิดต่อมาลองเป็น Skull Panda นะ โหแต่นิดเดียวเหมือนเขียนเข้าปากเลยอะ เฮ้ยก็แฟชั่นอยู่ต้องแฟชั่นจริงๆเฮ้ยเท่นะเห็นปะเวลามัน blend กันแล้วมันแบบสวยอะมันให้ปากมันกระจับนะคะเปลี่ยนสีก่อนอ่ะอันนี้คือคู่ Cry Baby กับ Skull Panda ต่อมาเดี๋ยวเราจะลองอีกสองคู่ที่เป็นไปได้นะคะก็คือ Dimoo กับ Lilios นะคะแล้วก็ Cry Baby กับ Labubu นี่สองคนนี้สีดูไปด้วยกันเอา Cry Baby กับ Labubu ก่อนอันนี้เหมาะกับคนชอบสายสีอิฐสีส้มอืม Labubu อืมเห็นไหมเราว่าขีดตรงกลางตรงนี้ทำให้ปากมันแบบอิ่มขึ้นอืมสองสีผสมกันสวยเนาะชอบคู่นี้มันดูแบบตุ่นๆเฮ้ยจูจู ต่อมาลองอีกคู่หนึ่งให้ค่ะ Dimoo กับลิลิออสลิลิออสก่อน อืมนี่คือลิลิออสนะคะแล้วก็ต่อมาเติมด้วย Dimoo ตรงกลางเป็น inner lips อืมก็สวยนะก็แนวชมพูตุ่นๆนิดนึงโอ้แต่สีเซตนี้นะคะเขาไม่ได้ทำให้มันกระโดดมากอะทุกอย่างจะเน้นคุมแบบตุ่นๆน่ารักน่ารักอบอุ่นอบอุ่นดูแบบ autumn ไม่แบบ summer ที่แบบสีมันจะปรี๊ดมากๆนะคะเฮ้ยสีนี้ก็สวยจริงๆเพราะว่าแก้มเราตอนนี้มันมา พยายามยืนนะหาแสง <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเราจะ swatch ทุกสีให้ดูนี่คือสีที่หนึ่งอันนี้คือลาบูบูหกศูนย์หนึ่ง อันนี้ Dimoo หกศูนย์สองโหสีก็ใกล้กันจริงๆเนาะติดชมพูกับส้มอะข้างล่างดูออกไหมนะในกล้องดูออกไหมว่าต่างกัน <laughs> สีที่สาม Cry Baby สีที่สี่ Delios โอ้สีอยู่บนแขนแล้วสวยเนาะแต่ขึ้นปากแอบอ่อนๆเนาะสีที่ห้า Saturoli อืมนี่ก็น่ารักสีที่หก Skull Panda อืมเหมาะมากชวบตามสีของน้องทั้งหมดหกสีเพน นี่หกสีชอบสีไหนกันบ้างคะส่วนตัวนะเราเราชอบลาบูบูอันนี้ก็ดีนะเราชอบอันนี้กับอันนี้อ่าอันนี้เรามาออกแดดให้ดูนะคะทุกคนถ้าออกแดดสีก็จะประมาณนี้เผื่อเทียบกันเนาะเมื่อกี้คือในร่มอันนี้คือออกแดดแต่มันก็ใต้ท้องแขนนะ อืมโอเคนี่ประมาณนี้นะคะที่ทุกคนได้เห็นกันไปเนาะก็หกสีแต่นี่ก็คือสิ่งที่ฉัน F มาทันนะคะกับเครื่องสำอางที่ collab กับ Pop Mart น่ารักมาก หวังว่าทุกคนชอบใคร F ทันเหมือนกันก็มาคอมเมนต์เมาท์มอยกันได้นะคะหรือว่าใครชอบลิปสีไหนอยากโหวตให้ซอฟทาลิปสีไหนถ่ายคลิปก็คอมเมนต์ได้แล้วฉันรู้เลยว่าพวกเธออย่าโหวต Skull Panda ชนะอย่านะ <laughs> เอ้ยสนุกอ่ะชอบดีใจที่ F ทันเหลือ blush on สองสีเสียดายมากเลยอ่ะน่าจะ F ให้ทันเนาะชอบเนาะชอบไหมคะชอบชอบมากเลยอ่ะ <laughs> ใครชอบ Art Toy หรือว่าชอบเครื่องสำอางแบบนี้เหมือนกันชอบคอนเทนต์อย่างนี้อย่าลืมช่วยกดติดตาม Subscribe เป็นการ support ให้กำลังใจสาวและทีมงานด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย